การที่เพื่อนเราไป ทำงานหรือไป มีรายได้ในขณะที่อายุเท่ากับเราอะมันคือเลนของเขาเนาะมันคือไทม์ไลน์ของชีวิตจังหวะชีวิตของเพื่อนเราเนาะการที่เรามองไปอะไม่ผิดค่ะแต่ทำยังไงให้เราเพียงแค่มองไปเนาะว่ามันอยู่เลนคนอื่นมันเป็นจังหวะชีวิตคนอื่นการที่เรามีเป้าหมายแบบเนี้ยเราอยากประสบความสำเร็จมีรายได้เนี่ยเรากำลัง
อืม
work up อะไรกับตัวเองอยู่เรากำลังวางรากฐานอะไรกับตัวเองอยู่
ตอนเด็กๆเนี่ยเขาเป็นเด็กที่เรียนดีมาตลอดเลยฮะตอนจบมาทำงานนี่ก็ได้เงินเดือนสูงนะฮะวันหนึ่งเขาไปเจอเพื่อนเพื่อนที่เรียนไม่ค่อยเก่งแต่ว่ากลับกลายเป็นตอนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะนี่ฉันทำอะไรอยู่นะเมื่อก่อนฉันเรียนเก่งนะฉันจบมาฉันก็ได้เงินเดือนสูงนะแต่ทำไมหน้าตอนเนี้ยฉันถึงสู้คนที่เคยเรียนไม่เก่งเท่าฉันไม่ได้
เรามักจะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนคนรอบตัวหรือแม้กระทั่งคนในโซเชียลใครไม่รู้ที่เราเปิดเจอการเปรียบเทียบแบบนี้ค่ะมักเกิดแบบไม่สมดุลน่ะเรามักจะมองเห็นแค่ไฮไลท์ชีวิตเขาเนาะว่าเขาสำเร็จมีอะไรบ้างใช่ค่ะเราเห็นบนยอดภูเขาน้ำแข็งอะเราเห็นแต่ความสำเร็จแต่เราไม่เคยเห็นเลยว่าเขาทำอะไรมาบ้างพยายามแบบไหนมาบ้างเขาอาจจะมีชั่วโมงการนอนน้อยกว่าเราเพราะว่าเขาต้องไปทำงานอื่นๆเขาอาจจะมีเวลาพักน้อยกว่าเราเนาะตอนที่เรากำลังรู้สึกปฏิเสธเนี่ยเรากำลังอิจฉาอยู่เนาะก็อยากให้ถามตัวเองว่าเราอิจฉาเพราะเราอยากได้อะไรจริงๆเราอยากได้ความสำเร็จเหมือนเขาหรอเราอยากได้เงินเหมือนเขาหรอชีวิตเราไม่ได้วิ่ง100
ครับ ใช่ๆ
เมตรอะแต่มันเป็นการวิ่งระยะยาวมาราธอนเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ตัดสินได้ด้วยว่าคนนี้วิ่งเข้าเส้นชัยก่อนแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ระหว่างทางนั้นอะเรา work up กับตัวเองยังไงเรามีการวางรากฐานตัวเองยังไงเนาะ